ต่อไปจะพูดถึงการแจกคำนามปุลลิงค์ โดยเฉพาะคำที่ลงท้ายด้วยสระอะนะครับ ก่อนอื่นขอทบทวนเล็กน้อยนะครับ ในคลิปที่ผ่านมาได้พูดถึงเรื่องการันต์ในภาษาสันสกฤตไว้แล้วนะครับ ในภาษาสันสกฤตมีการันต์สองประเภท คือสระการันต์ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งคืออชันตะ และพยัญชนะการันต์ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าหลันตะ สำหรับปุลลิงค์หรือเพศชาย โดยส่วนใหญ่ก็มีสามการันต์ หมายความว่ามีสระสามตัวเนี้ยลงท้ายเป็นหลักนะครับ ได้แก่ อะการันต์ อิการันต์ อุการันต์ อะการันต์ก็คือมีสระอะอยู่ท้าย เช่นคำตัวอย่าง เดวะ อิการันต์ เช่นคำว่า อัคนี ก็มีสระอิอยู่ข้างท้าย อย่างนี้เรียกว่า อิการันต์ อุการันต์ เช่นคำว่า ภานุ มีสระอุอยู่ข้างท้ายแบบนี้ เรียกว่า อุการันต์นะครับ ถัดมา นปุงสกลิงค์ คือคำที่มิใช่เพศชาย มิใช่เพศหญิง นปุงสกลิงค์ก็มีสามการันต์ คือมีสระอะ สระอิ และสระอุอยู่ท้ายคำ อะการันต์ยกตัวอย่างเช่นคำว่า ผละ นะครับ มีอะอยู่ท้ายคำ อิการันต์เช่นคำว่า วาริ มีสระอิอยู่ท้ายคำ อุการันต์เช่นคำว่า มธุ นี่ก็มีสระอุอยู่ท้ายคำ เรียกว่าสระการันต์ คืออะ อิ อุ ข้อสังเกตก็คือ ปุลลิงค์กับนปุงสกลิงค์มีสระลงท้ายคล้ายกันคือ อะ อิ อุ เดวะเป็นปุลลิงค์ อัคนิเป็นปุลลิงค์ ภานุเป็นปุลลิงค์ ผละเป็นนปุงสกลิงค์ วาริเป็นนปุงสกลิงค์ มธุเป็นนปุงสกลิงค์ สำหรับสตรีลิงค์มีห้าการันต์ ก็คือมีสระห้าตัวนี้ลงท้ายคำนามนะครับ ได้แก่ สระอา สระอิ สระอี สระอุ สระอู อาการันต์ยกตัวอย่างเช่นคำว่า เสนา มีสระอาอยู่ท้าย เป็นอาการันต์ อิการันต์เช่นคำว่า มติ สระอิอยู่ท้าย เรียกว่า อิการันต์ อีการันต์เช่นคำว่า นดี นี่ก็มีสระอีอยู่ท้าย เรียกว่า อีการันต์ หรือคำว่า ที นะครับ มีสระอีอยู่ท้ายอย่างนี้ก็เรียกว่า อีการันต์ อุการันต์เช่นคำว่า เธนุ มีสระอุอยู่ท้ายอย่างนี้เรียกว่า อุการันต์ อูการันต์เช่นคำว่า วทูนะครับ มีสระอูอยู่ท้ายแบบนี้ก็เรียกว่า อูการันต์ หรือคำพยางค์เดียวว่า ภู อย่างเนี้ยนะครับ มีสระอูอยู่ท้ายก็เรียกว่า อูการันต์นะครับ ทีนี้เราก็มาถึงการแจกคำนามปุลลิงค์นะครับ ในการแจกคำนามปุลลิงค์ที่ลงท้ายด้วยสระอะหรืออะการันต์ก็จะใช้วิภัตติดังต่อไปนี้ประกอบนะครับ เราได้เรียนกันไปแล้วในคลิปที่ผ่านมา ก็มาทบทวนอีกทีนะครับ มีอะไรบ้าง ได้แก่ ซึ เอา อัส อัม เอา อัส อาพยาม พิส เอพยาม พยัส อัสพยาม พยัส อัส โอส อาม อิ โอส สุ ซึ เอา อัส อันนี้เป็นรูปวิภัตติดั้งเดิม เป็นแบบมาตรฐาน แต่เวลาเอาไปแจกกับคำนามที่ลงท้ายด้วยสระอะของปุงลิงค์จริงๆ วิภัตติเหล่านี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงรูปนะครับ แต่เมื่อไปประกอบกับคำนามที่ลงท้ายด้วยพยัญชนะ ก็จะไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงสักเท่าไหร่นะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่ารูปวิภัตติเหล่านี้ เมื่อไปประกอบกับอะการันต์ปุงลิงค์จะเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างไรนะครับ ตารางนี้ขอเรียกชื่อว่าตารางวิภัตติสำเร็จรูปนะครับ เกิดจากการเอาสระอะที่อยู่ท้ายคำนามปุลลิงค์ไปรวมกับรูปวิภัตติดั้งเดิม แล้วเกิดเป็นวิภัตติสำเร็จรูปนะครับ ตัวอย่างเช่นคำว่าเดวะ มีสระอะอยู่ท้ายเรียกว่าอะการันต์ ก็เอาอะที่อยู่ท้ายเนี่ยไปรวมกับวิภัตติ ได้รูปเป็นวิภัตติสำเร็จรูปคือ อัสขึ้นมานะครับ ก็เขียนรวมกันกับคำว่าเดวะเนี่ยก็กลายเป็นเดวัส หรือเดวะบวกกับอัสวิภัตตินะครับ ก็เอาอะที่อยู่ท้ายคำว่าเดวะหรืออะการันต์ตัวนี้ ไปรวมกับอัสของตัววิภัตติ รวมกันแล้วก็จะได้รูปเป็นอาส เขียนรวมกันเป็นเดวาส อย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นรูปวิภัตติเดิมคือ ซึ เมื่อรวมกับสระท้ายของคำนามที่เป็นอะการันต์ก็จะได้รูปสำเร็จเป็นอัสแบบนี้ หรืออะที่อยู่ท้ายคำนามไปรวมกับอัสวิภัตติ รูปสำเร็จที่ได้ของวิภัตติก็คือ อาส อย่างนี้นะครับ ทีนี้ลองมาดูว่าวิภัตติใดบ้างที่มีการเปลี่ยนแปลงเมื่อไปรวมกับสระอะที่อยู่ท้ายคำนามปุงลิงค์ ซึนะครับ รวมกับสระอะท้ายคำนามปุลลิงค์ ได้รูปเป็น อัส เอายังคงที่ อัสไปรวมกับสระท้ายของคำนามเกิดเป็นคำว่า อาส นะครับ เพราะฉะนั้นจากเดิมคือ ซึ เอา อัส ก็จะได้รูปใหม่เป็น อัส เอา อาส ดวิตียาวิภัตติคือ อัม เอา อัส อัมยังคงอยู่เหมือนเดิม เอายังคงอยู่เหมือนเดิม แต่อัสนั้นเปลี่ยนเป็น อาน อาวิภัตติเปลี่ยนเป็น เอนะ พยาม เปลี่ยนเป็น อาพยาม พิส เปลี่ยนเป็น ไอส์ เห็นไหมครับ มีการเปลี่ยนแปลง สามตัวนี้เปลี่ยนนะครับ จตุรถีวิภัตติหรือวิภัตติที่ 4 จากเดิม เอ เปลี่ยนเป็น อายะ พยาม ก็เปลี่ยนเป็น อาพยามเหมือนกัน พยัส เปลี่ยนเป็น เอพยัส สังเกตว่ามีพยามมีพยัสอยู่ แต่ว่าข้างหน้าพยามเป็น อา อยู่ข้างหน้าพยัสเป็น เอ นะครับ วิภัตติที่ 5 หรือปัญจมี เดิมเป็น อัส ก็เปลี่ยนเป็น อาต สังเกตว่าเปลี่ยนแปลงไปเลยนะครับ พยาม ก็เป็นอาพยามเหมือนตัวก่อนนะครับ สังเกตเห็นว่าตรงพยามเนี่ย สามตัวนี้เหมือนกันเลยนะครับ วิภัตติที่ 3 4 5 แล้วก็พยัสตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็น เอพยัส เพราะฉะนั้นก็จะสังเกตเห็นว่าวิภัตติที่ 4 คือจตุรถี กับปัญจมีตรงนี้เหมือนกัน ส่วนอาพยามปรากฏเหมือนกันในสามวิภัตติคือตฤตียา จตุรถี กับปัญจมีนะครับ วิภัตติที่ 6 เรียกว่าษฏฐี จากเดิมเป็น อัส ก็มาเปลี่ยนเป็น อัสยะ โอส ก็เปลี่ยนเป็นอโยส อาม ก็เปลี่ยนเป็น อานาม อันนี้เปลี่ยนไปหลายอย่างนะครับ จากอัสเป็นอัสยะ จากโอสเป็นอโยส จากอามเป็นอานาม วิภัตติที่ 7 คือสัปตมี เดิมทีคืออิ เปลี่ยนไปเป็นเอ โอส เปลี่ยนเป็นอโยส คล้ายกันกับวิภัตติที่ 6 สุ เปลี่ยนใหม่เป็นเอสุ สังเกตว่าสุสอเสือเดิมกลายมาเป็นสอฤๅษี แล้วก็สัมโภทนวิภัตติ ซึนะครับ จากเดิมเป็นซึ คล้ายกับประถมาวิภัตติ ก็แปลงมาเป็นอะ พูดง่ายๆว่าตัดซึทิ้ง ก็จะเหลืออะ ส่วนเอาคงเดิม อัส ก็เหมือนกับอาสในประถมาวิภัตติตัวนี้ ฉะนั้นข้อสังเกตก็คือประถมาวิภัตติหรือปฐมาวิภัตติเนี่ยกับสัมโภทนะมีส่วนคล้ายกัน แต่เอกพจน์นั้นต่างกันเล็กน้อยคือ ตรงประถมาวิภัตติเป็นอัส สัมโภทนะเป็นอะ ส่วนทวิพจน์เป็นเอา เป็นเอาเหมือนกัน พหูพจน์เป็นอาสก็เป็นอาสเหมือนกัน ลองมาทบทวนดูอีกทีหนึ่งนะครับว่ามีวิภัตติใดบ้างเมื่อเปลี่ยนไปแล้ว มีหน้าตาเหมือนกัน ประถมาวิภัตติคืออัส ตรงนี้ไม่เหมือนนะครับ กับสัมโภทนะ สัมโภทนะนี่เป็นอะ ประถมาเป็นอัส แต่ทวิพจน์เหมือนกัน พหูพจน์เหมือนกันนะครับ วิภัตติที่ 1 กับวิภัตติที่ 8 ทวิพจน์พหูพจน์ตรงกัน แต่เอกพจน์ไม่เหมือนกันนะครับ ส่วนที่เหมือนกันอีกก็คือวิภัตตินี้ครับ วิภัตติที่ 3 4 5 ทวิพจน์เป็นอาพยามเหมือนกันหมดเลย แล้วก็ที่เหมือนกันอีกก็คือวิภัตติที่ 4 ที่ 5 พหูพจน์คือตรงนี้ครับ เอพยัส เอพยัส เหมือนกัน และที่เหมือนกันอีกที่หนึ่งก็คือวิภัตติที่ 6 วิภัตติที่ 7 ตำแหน่งนี้ เป็นอโยสนะครับ ที่เหลือก็จะมีหน้าตาเป็นเอกเทศ ดังนั้นเวลาที่เราจะแจกรูปคำที่เป็นอการันต์ปุงลิงค์จริงๆเนี่ย ก็คือเราก็จะต้องมาใช้รูปวิภัตติสำเร็จรูปชุดนี้แหละครับ เป็นหลักนะครับ ส่วนวิภัตติดั้งเดิมก็คือเป็นแม่แบบเอาไว้ก่อนนะ แต่พอแจกกับคำนามจริงๆ ก็ใช้รูปวิภัตติสำเร็จรูปนี่แหละ จะดูง่ายขึ้นนะครับ สำหรับตารางนี้ก็แสดงด้วยอักษรโรมันนะครับ เพื่อให้เห็นข้อเปรียบเทียบที่ชัดเจนขึ้น ระหว่างวิภัตติดั้งเดิมกับวิภัตติสำเร็จรูปที่เปลี่ยนแปลงแล้ว ซึ ก็เปลี่ยนไปเป็น as เอายังคงเดิม as ตัวนี้เปลี่ยนไปเป็น ās นะครับ อัมยังคงเดิม เอายังคงเดิม as ตัวนี้วิภัตติที่ 2 นี่เปลี่ยนไปเป็น ān อาวิภัตติเปลี่ยนไปเป็น เอนะ พยามเปลี่ยนไปเป็น อาพยาม พิสก็เปลี่ยนไปเป็น ไอส์ เอ เปลี่ยนไปเป็น อายะ พยามเปลี่ยนไปเป็น อาพยาม พยัสเปลี่ยนไปเป็น เอพยัส อัส ของวิภัตติที่ 5 เปลี่ยนไปเป็น อาด พยาม เปลี่ยนไปเป็น อาพยาม พยัส เปลี่ยนไปเป็น เอพยัส วิภัตติที่ 6 คือ อัส เปลี่ยนรูปไปเป็น อัสยะ โอส ก็เปลี่ยนเป็น อโยส อาม ก็เปลี่ยนเป็น อานาม อิ เปลี่ยนไปเป็น เอ โอส เปลี่ยนไปเป็น อโยส สุ เปลี่ยนรูปใหม่เป็น เอสุ สัมโภทนะ หรือวิภัตติที่ 8 ซึ เปลี่ยนไปเป็นอะ เหลือแค่อะนะครับ เอายังคงอยู่ อัส ก็เปลี่ยนไปเป็น อาส ดังนี้ ส่วนตารางนี้ก็แสดงให้เห็นด้วยอักษรเทวนาครีนะครับ ฝั่งซ้ายเป็นวิภัตติดั้งเดิม หรือวิภัตติดั้งเดิม ฝั่งขวาก็เป็นวิภัตติสำเร็จรูปนะครับ ทีนี้เราก็มาดูตัวอย่างการแจกคำนามอการันต์ปุลลิงค์นะครับ ในที่นี้จะนำคำว่าเดวะ ตัวนี้นะครับ มาแจกเป็นตัวอย่าง จากฝั่งซ้ายนะครับ คือรูปวิภัตติที่สำเร็จรูปแล้วนะครับ เราก็เอาคำว่าเดวะ มารวมกับวิภัตตินี้นะครับ ก็จะได้รูปแจกดังต่อไปนี้ เดวะบวกอัส ได้รูปเป็นเดวัส เดวะบวกเอาได้รูปเป็นเดเวา เดวะบวกอาสเป็นเดวาส บวกอัมเป็นเดวัม บวกเอาเป็นเดเวา บวกอานเป็นเดวาน บวกเอนะเป็นเดเวนะ บวกอาพยามเป็นเดวาพยาม บวกไอส์เป็นเดไวส์ บวกอายะเป็นเดวายะ บวกอาพยามเป็นเดวาพยาม บวกเอพยัสเป็นเดเวพยัส บวกอาตเป็นเดวาต บวกอาพยามเป็นเดวาพยาม บวกเอพยัสเป็นเดเวพยัส บวกอัสยะเป็นเดวัสยะ บวกอโยสเป็นเดวโยส บวกอานามเป็นเดวานาม บวกเอเป็นเดเว บวกอโยสเป็นเดวโยส บวกเอสุเป็นเดเวสุ บวกอะเข้าไปก็เป็นเดวะ บวกเอาเป็นเดเวา บวกอาสเป็นเดวาส นะครับ การเอาคำว่าเดวะ ซึ่งเป็นปุลลิงค์มีความหมายเท่ากับเทวดาหรือเทพ คำดั้งเดิมมีแต่ความหมายยังไม่รู้ว่าจะทำหน้าที่อะไรในประโยคนะครับ เราก็มาแจกวิภัตติ แจกวิภัตติที่ 1 ถึงวิภัตติที่ 8 ทั้งที่เป็นเอกพจน์ ทวิพจน์ และพหุพจน์ ก็จะได้คำที่แจกรูปแล้วทั้งหมด 24 คำ แต่ละคำก็จะทำหน้าที่ต่างๆ ตามวิภัตติของตนของตน ดังที่ได้อธิบายไว้แล้ว เช่น ประถมาวิภัตติเป็นประธาน คำว่าเดวัส เดเวา เดวาส เนี่ยใช้เป็นประธาน เป็นประธานเอกพจน์ก็เป็นเดวัส ประธานเป็นทวิพจน์ก็เดเวา ประธานเป็นพหูพจน์ก็เดวาส ตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นกรรม เทวดาตนเดียวก็ต้องเป็นเดวัม เทวดาสองตนเป็นกรรมก็เดเวา เทวดาหลายตนก็เดวาน ตะกี้ลืมบอกไว้ว่าตัวที่เหมือนกันอีกตัวหนึ่ง ก็คือวิภัตติที่ 1 กับวิภัตติที่ 2 นี่ก็เหมือนกัน ในชุดวิภัตติที่เหมือนกัน ก็มีตัวนี้ ตัวหนึ่ง ชุดนี้ตัวหนึ่ง แล้วก็ชุดนี้ตัวหนึ่ง แล้วก็ชุดนี้อีกตัวหนึ่ง สำหรับตารางนี้ก็คือการแจกเดวะ ซึ่งเป็นอการันต์ปุลลิงค์นะครับ เขียนด้วยอักษรโรมัน อักษรโรมันก็จะดูง่ายหน่อยเพราะว่าพยัญชนะกับสระปรากฏรูปชัดเจน ดังที่เรายกตัวอย่างเช่นคำว่า เดวะ เวลาบอกว่าไปรวมกับวิภัตติเนี่ย ก็คือเอาสระอะที่อยู่ท้ายคำซึ่งเรียกว่าอะการันต์เนี่ยไปรวมกับวิภัตติก็จะได้รูปเป็นอัสแบบนี้ เมื่อเสร็จแล้วก็รวมกันเป็นเดวัสอย่างนี้ นี่คือรูปวิภัตติสำเร็จรูปก็คือรูปตัวนี้นั่นเอง หรือจะอธิบายแบบง่ายๆสำหรับการแจกคำนามที่ลงท้ายด้วยสระ ก็อาจจะบอกอย่างนี้ครับว่าให้ยึดรูปวิภัตติสำเร็จรูปชุดนี้เอาไว้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วเอาคำนามที่ลงท้ายด้วยสระอะ เช่นเดวะอย่างเงี้ยครับ มาตัดสระที่อยู่ท้ายออก ก็จะเหลือเดวะใช่ไหมครับ เอาเดวะตัวเนี้ยมาต่อด้วยวิภัตติสำเร็จรูป คืออัสเนี่ยก็จะกลายเป็นเดวัส เอาเดวะไปไว้ข้างหน้าเอาแบบนี้ ก็จะกลายเป็นเดเวา ไปไว้ข้างหน้าอาตก็จะกลายเป็นเดวาตไปไว้ข้างหน้าอานก็จะกลายเป็นเดวานแบบนี้ เพราะฉะนั้นในช่องฝั่งขวามือเนี่ยนะครับที่เป็นสีแดงนี่ก็คือเดวะ เรามาตัดสระอาออก แล้วก็เอาไปรวมกับวิภัตติสำเร็จรูปซึ่งเป็นสีน้ำเงินเนี่ยนะครับ ก็จะได้รูปแจกวิภัตติแบบตายตัวเลยนะครับ สังเกตได้เลยว่าคำนามที่เป็นปุงลิงอะการันนะครับ ถ้าจะแจกเนี่ยก็ยึดรูปนี้เลยนะครับ จะเป็นคำไหนมาก็สามารถแจกได้ทั้งนั้น ยกตัวอย่างคำอื่น เช่นเราอยากจะแจกคำว่ากระจะ ซึ่งแปลว่าช้างเนี่ยนะครับ เวลาแจกเราก็ดูรูปวิภัตติสำเร็จรูปไปก่อน แล้วเรามาตัดสระอะท้ายออก มันก็จะเหลือแค่กระเจะใช่ไหมครับ หลังจากนั้นเราก็เอากระจะเนี่ยไปใส่ กลายเป็นกชัส กเชา กชาส กจำ กเชา กชานไปเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งจบ นี่คือหลักการแบบง่ายๆนะครับ สำหรับตารางนี้ก็แสดงการแจกคำว่าเดวะปุลลิงค์ ด้วยอักษรเทวนาครีนะครับ เพื่อจะได้คุ้นเคยทั้งอักษรไทย อักษรโรมัน และอักษรเทวนาครี เมื่อแจกแล้วก็จะได้รูปเป็นดังนี้แหละครับ เดวัส เดเวา เดวาส เดวัม เดเวา เดวาน เดเวนะ เดวาพยาม เดไวส์ เดวายะ เดวาพยาม เดเวพยัส เดวาต เดวาพยาม เดเวพยัส เดวัสยะ เดวโยส เดวานาม เดเว เดวโยส เดเวสุ เดวะ เดเวา เดวาส การเรียนภาษาที่ดีอย่างหนึ่งก็คือต้องท่องจำแบบเอาไว้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นแบบสำหรับการแจกคำนามปุลลิงค์ที่ลงท้ายด้วยอะ หรืออะการันต์นะครับ จำแบบได้อย่างเดียวก็สามารถใช้กับคำนามที่ลงท้ายด้วยสระอะปุลลิงค์ทุกตัว เราก็ท่องกันดังนี้ครับ เดวัส เดเวา เดวาส เดวัม เดเวา เดวาน เดเวนะ เดวาพยาม เดไวส์ เดวายะ เดวาพยาม เดเวพยัส เดวาต เดวาพยาม เดเวพยัส เดวัสยะ เดวโยส เดวานาม เดเว เดวโยส เดเวสุ เดวะ เดเวา เดวาส หรือจะดูจากอักษรไทยเราก็ท่องตามดังนี้นะครับ เดวัส เดเวา เดวาส เดวัม เดเวา เดวาน เดเวนะ เดวาพยาม เดไวส์ เดวายะ เดวาพยาม เดเวพยัส เดวาต เดวาพยาม เดเวพยัส เดวัสยะ เดวโยส เดวานาม เดเว เดวโยส เดเวสุ เดวะ เดเวา เดวาส หรือจะอ่านจากอักษรโรมันก็อ่านได้ดังนี้ครับ เดวัส เดเวา เดวาส เดวัม เดเวา เดวาน เดเวนะ เดวาพยาม เดไวส์ เดวายะ เดวาพยาม เดเวพยัส เดวาต เดวาพยาม เดเวพยัส เดวัสยะ เดวโยส เดวานาม เดเว เดวโยส เดเวสุ เดวะ เดเวา เดวาส ทีนี้ลองนำคำอื่นมาแทนที่เดวะนะครับ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า ชนะกะ ตัวนี้ แปลว่าชนกหรือพ่อนะครับ เวลาเอามาแทนที่ก็แทนตำแหน่งเดวะตรงนี้ได้เลย ก็จะได้รูปดังนี้นะครับ ชนกัส ชนเกา ชนกาส ชนกัม ชนเกา ชนการ ชนเกนะ ชนกาพยาม ชนไกส ชนกายะ ชนกาพยาม ชนเกพยัส ชนกาต ชนกาพยาม ชนเกพยัส ชนกัสยะ ชนกโยส ชนกานาม ชนเก ชนกโยส ชนเกสุ ชนกะ ชนเกา ชนกาส แบบนี้ครับ อีกตัวอย่างหนึ่ง สมมุติว่าเรานำคำว่า อัชวะ ซึ่งแปลว่าม้า มาแจกวิภัตตินะครับ เราก็เอาไปแทนที่เดวะตรงนั้นได้เลย โดยที่ตัดสระอะตรงนี้ก่อน แล้วก็เอาอัชวะตรงนี้ไปรวมกับตัววิภัตติ ก็จะเป็น อัชวัส อัชเวา อัชวาส อัชวัม อัชเวา อัชวาน อัชเวนะ อัชวาพยาม อัชไวส์ อัชวายะ อัชวาพยาม อัชเวพยัส อัชวาต อัชวาพยาม อัชเวพยัส อัชวัสยะ อัชวโยส อัชวานาม อัชเว อัชวโยส อัชเวสุ อัชวะ อัชเวา อัชวาส เป็นแบบนี้นะครับ จากคำว่าอัชวะตัวเดียวเนี่ย แจกวิภัตติแล้วก็ได้ทั้งหมด 3 พจน์คูณด้วย 8 วิภัตติเท่ากับ 24 รูปนะครับ ในเบื้องต้นนี้ก็ขอให้ผู้เรียนจำเอาการแจกเดวะเป็นตัวอย่าง สำหรับการแจกคำนามที่ลงท้ายด้วยสระอะ หรืออะการันต์ปุลลิงค์ เป็นตัวอย่างเท่านี้ก่อนนะครับ